สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟัง รับจ็อบสั้นๆเป็นล่าม ห้า สัปดาห์ให้กับโรงงานคุกกี้ ล่ามที่มาทำงานให้กับทางโรงงานสามารถนั่งรถที่ทางโรงงานหามาให้ เพื่อมาทำงานได้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนาวมาก อากาศน่าจะประมาณ สาม องศา ใส่ถุงมือเรียบร้อย ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปขึ้นรถที่เขามารับล่ามนะคะ ที่โรงแรมเดนบริว เดี๋ยวเราไปดูกัน วันนี้เป็นการทำงานของสัปดาห์ที่สองแล้วนะคะ จะได้ยินเสียงหายใจหอบๆหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้ตั้งครรภ์ สามสิบเอ็ด สัปดาห์แล้ว แล้วก็ช่วงที่เดินเร็วๆเนี่ย มันจะเหนื่อยๆนิดนึง แต่ว่าจากบ้านไปขึ้นรถก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ เดินประมาณ สิบ นาที เกดทำงานรอบบ่ายนะคะ รถก็จะมารับที่โรงแรมประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านี่ค่ะ ก็ถึงโรงแรมแล้วนะคะ โรงแรมเดรนบริว เป็นโรงแรมไม่ใหญ่มาก เดี๋ยวเราเข้าไปรอข้างในกัน รถแท็กซี่ยังไม่มาเลย
คือเราอะคุยกับแม่ไว้ว่ามาทำงานล่าม ถ้าเงินเดือนออกอะ เห็นแม่บ่นว่าอยากได้เครื่องซักผ้าก็เลยว่าจะซื้อให้ให้แม่ไปดูไว้เลย สุดท้ายคือนางซื้อเลยจ้า เดี๋ยวนะ เงินเดือนยังไม่ออกค่ะแม่ แม่บอกมันเหลือตัวสุดท้ายแล้วต้องรีบซื้อ โอเคค่ะ งั้นแม่ซื้อเลย เดี๋ยวลูกสาวโอนเงินตามไปให้จ้า
นี่มาดูเครื่องซักผ้าไว้ ลูกสาวบอกว่าจะซื้อให้ ถ้าซื้อให้ในช่วงปีใหม่ก็น่าจะเป็นของขวัญปีใหม่พอดีนะคะ อันนี้มาดูที่โฮมโปร มาดูเครื่องซักผ้าที่โฮมโปรวันนี้ ที่น่าสนใจก็จะมี ยี่สิบเอ็ด กิโล กับ สิบแปด กิโลนะคะ ถึงจะซักผ้าห่มได้ ได้ดี พรุ่งนี้เขาจะไปส่งเรานะคะ ไม่เกินห้าโมงเย็น วันนี้คิวเต็ม วันนี้คิวเขาเต็ม พรุ่งนี้ได้รับของ ได้รอบบ่าย
สวัสดีค่ะ วันนี้วันเสาร์เราออกมาทัศนศึกษากันนะคะ มีทีมน้องๆ training ที่มาจากประเทศไทย ทางโรงงานคุกกี้เขาพาเราออกมาเที่ยวกันนะคะ เป็นเรียกว่าเป็น team building ก็ได้ วันนี้เรานัดกันหน้าโรงงานนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเดินชมธรรมชาติ เราจะไปทานอาหารเบลเยียม แล้วเราก็จะไปโรงเบียร์กันค่ะ
ตอนนี้ขึ้นรถมาแล้วค่ะ พร้อมออกเดินทางแล้วทุกคน
Family?
Do they have a family on their own? Do they have uh, uh, children?
Uh, พี่พี่กบ he has กบ he's older than me, so I call him พี่
Yeah. Yeah.
uh, he has family. He has a son eight years old two มีสองคนอ๋อคนเดียว
Yeah. คนเดียว
yeah. And then he has also the business with his wife,
Okay.
the noodle soup.
Okay.
ใช่ พี่กบ
So now she has to do that alone.
Yeah ตอนนี้แฟนพี่กบก็ทำคนเดียวใช่ไหม Yeah
ใช่ใช่ Wow.
โอเค แล้วน้องเทนก็คิดถึงบ้าน
คิดถึงบ้าน
คิดถึงแฟนหรือเปล่า คิดถึงแฟน
คิดถึงแฟนด้วย คิดถึงหมา
But Ten going back and then he going back directly to Japan. No, he going to for travel.
Okay.
Yeah.
Okay.
อือฮึวันนี้เรามาด้วยรถยนต์ห้าคันนะคะ น้องๆประมาณสิบหกคน แล้วก็มีพี่น้อยอีกคนนึงเป็นหัวหน้า แล้วก็มีล่ามสองคน แล้วก็มีทางทีมเบลเยียมที่เขาเป็นคนนำเที่ยวอีกประมาณห้าคนนะคะ รวมๆก็ประมาณ ยี่สิบสี่ คน ตอนนี้เขากำลังรวมกลุ่มกัน เขากำลังดูประวัติของสถานที่อยู่ที่ที่เรามาเที่ยวเนี่ย มันเหมือนเป็นที่ที่เขาทำการเกษตร เลี้ยงวัว แล้วก็มีลำธาร แล้วก็มีที่พักด้วยให้คนได้มาศึกษาเรียนรู้ธรรมชาติ ท็อป
เขาบอกเหมือนเหมือนอยู่ แบบอยู่น้ำท่วม
Because there weren't there weren't dikes.
เพราะว่าใกล้ใกล้ตรงเขื่อน ไม่ตอนนั้นยังไม่มีเขื่อน
In sixteen eighty-two, the current church was built here. And in
ก็
พี่กดกับพี่กบกับน้องนัท Irish coffee
เฮ้ยหอมมาก
จมูกไม่รับรสตอนนี้ดมอะไรไม่ได้เลย
หอมวิสกี้
ลองลองลอง
หอมวิสกี้เลย
ไอริช
เดี๋ยวเราจะไปนั่งเรือข้ามฟากกัน
ถามเขาให้หน่อยไอ้รูปแมวมันคืออะไร รูปแมวดำอะ
Yeah. อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวข้ามฟากไปก่อนนะ เดี๋ยวฝากข้ามฟากไปก่อนเดี๋ยวพี่ถามให้
Zij een Irish koffie die gaat er niet springen.
เราต้องช่วยกันดึงอ่ะ เราต้องช่วยกันดึง
ต้องมีคนหนึ่งดึงมาใช่ไหม
Ah ja, ja.
Zo zijn er drie.
Hoeveel mensen? Like who how
Vier, maximum four.
อ่าไปสี่ไปสี่คนนะ
Maximum four.
คะ
Maar ze zijn er al een keer met vijf op geweest ook.
Maar ja, maar ja, staat hier.
Ze, ze wegen niet veel, hè.
Maar bij ons niet veel weer.
Ja. And you count for two.
Yeah, I'm already two here. Don't leave me alone. <laughs>
Is everything all right with you? Yes, okay.
Everything okay.
Bye bye.
Bye.
Oh, we're lucky. We have a,
เรือข้ามฟาก
a male, a male person. So he had to work for us.
พี่เป็นผู้ชายคนเดียวในกลุ่มละ
ได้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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่กบเป็นผู้ชายคนเดียว ตอนนี้เราเดินอยู่กับน้องหญิงนะคะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะอากาศ
อากาศดีมากค่ะ
ดูสิพระอาทิตย์ส่องด้วย
ไม่ร้อนค่ะพาทิตย์ที่นี่
เดินเหนื่อยไหมคะ เราเดินกันมาไกลมาก
<laughs> ก็นิดนึงค่ะ ตอนนี้ลังท้ายกลุ่มแล้วค่ะ
ตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่สุดท้ายเลย เพราะว่าเขาอยู่ตรงนู้นกันหมด
ลังท้ายกลุ่มแล้ว
นู่ นฟูฟูถ้าให้มาอีกแบบนี้อยากมาไหมคะ อยากมา
มาค่ะ มาค่ะ
มาแน่ๆ
ชอบชอบ
ชอบเดินดูธรรมชาติ
บ๊ายบาย
อันนี้คือแวะเข้ามาเฉยๆหรือเปล่า
ใช่มาดูเฉยๆ เราแวะเข้ามาที่หนองปลาไหล มีคนอื่นด้วยเขามาตกปลาหรือเปล่า
โอ้เขามาตกปลาเหรอ เออเขามา
มาแล้ว ขอบคุณค่ะ เมนูไก่ชิม
แต่ผมกินก่อนนะ ผมขอกินก่อนนะ
สถานที่ต่อไปคือโรงกลั่นเบียร์ ทุกคนดีใจมากเราจะได้ชิมเบียร์กันแล้ว เดี๋ยวจะมีเจ้าของโรงเบียร์มาอธิบายขั้นตอนและกระบวนการทำเบียร์ให้พวกเราฟัง
อันนี้คือ hop ไม่เคยเห็นเลย hop เอาไว้แต่งกลิ่นของของเบียร์
กินไง มีกินไหม
hop ขออนุญาตดม
ผมก็เลย มันเหมือนใน กินเมื่อกี้
พวกเราสามารถมารับเบียร์ฟรีกันได้ที่ตรงนี้นะคะ ตรงซุ้มนี้จะมีเบียร์ของทางโรงกลั่นเบียร์มาให้พวกเราชิม ที่โรงเบียร์แห่งนี้เราสามารถชิมเบียร์พร้อมกับช็อกโกแลตด้วย เจ้าของโรงเบียร์บอกว่ามันเป็นของคู่กันกินแล้วอร่อยขึ้น
Thank you very much. กินอะไรคะน้องเพน
โรเซ่
โรเซ่กับช็อกโกแลต
ไวน์ขาวคล้ายๆไวน์ขาว ลองยัง อันนี้เดี๋ยวจะลอง ครับ <laughs>
อันนี้คือวิดีโอใช่ไหม
ใช่
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
<laughs>
เฮ้ยท็อปเวลาชนแก้วต้องมองตา
อ่าจนแก้วต้องมองตา ใช่ เออ <laughs> โอเคยัง อ้าวโอเค โอเค
เวลาชนแก้วต้องมองตาไม่งั้นเรื่องเซ็กจะมีปัญหาเด็ก
Wait, wait. Something. Oh, nee, nee, video, video. Something. Hey. <laughs>